แดงจีเลยพี่จ๋าวันนี้จัดให้เป็นเชฟ สองจุดห้า แอล ที นะ ปี สองพันสิบเก้า นะ ราคาเงินสด สี่ เออ ไม่ใช่สี่ สามแสนสามหมื่นนะคะ ปี สิบเก้า นะ ปีแรก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ขอลูกค้าประวัติดีมีเครดิตนะ ราคาตลอดสัญญา ห้าพันสามร้อย ออกรถเริ่มต้นฟรีดาวน์นะลูกค้า เดี๋ยวพาดูตัวรถเลย อ่ะ สีแดงตัว แอล ที มีไฟตัดหมอกหนึ่งคู่นะคะ ตาไฟใสๆนะ เลขไมล์หกหมื่น เครื่องเดิมๆนะคะ บอดี้เดิมมากๆ ไม่มีน็อตถูกขยับเลย แม็กเวลนะจ๊ะ แอล ที มีไฟเลี้ยวที่กระจกปรับข้างนะคะ ประตูไฟฟ้าปรับข้างก็ไฟฟ้านะ อ่ะ ไมล์หกหมื่นของแท้ กุญแจรีโมทนะจ๊ะ หน้าจอ เจ็ด นิ้ว แอร์ manual เกียร์ หก สปีด เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ แอร์แบ็กสองลูกฝั่งผู้โดยสารและคนขับ แล้วก็แคปก็ได้แบบนี้เลย นี่ บอกแม่แรงนะคะ อยู่นะ คันนี้มีแม็กไลเนอร์ของโคโลราโดตรงรุ่นนะ กันชนท้ายแบบนี้เลยสำหรับลูกค้าที่อยากได้นะคะ ลิงก์ไลน์เบอร์โทรด้านล่างทักมาทักมาได้เลยจ้า